ขั้นตอนแรกเสียบปลั๊กแล้วเราก็จะเปิดปุ่มเปิดอยู่ด้านล่าง แล้วก็ขึ้นมาด้านข้างนะคะ เราจะกดจนเป็นไฟสีเขียวนะคะ แล้วก็ไฟหน้าจอเริ่มวิ่งค่ะ นี่นะคะ ไฟหน้าจอก็จะเริ่มวิ่ง จนไฟหน้าจอสีเขียวมาหยุดอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะเป็นขึ้นโหมด ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับหน้าจอข้างบนนะคะ เรามาเตรียมเซตก่อนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเปิดตรงบานพับออกทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเซตนะคะ มาใส่เข้าไปนะคะ โดยเราจะใส่โดยฝั่งสีแดงอยู่สีแดง ฝั่งสีเขียวอยู่สีเขียวนะคะ เราดูตามสีเลยค่ะ เขาจะมีบอกสีไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะต่อตามที่อยู่ในตัวเครื่องเลยค่ะ มันจะมีแจ้งบอกเราอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้ว ให้เราจำไว้เสมอนะคะว่า จุดที่เป็นสีเข้มอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวที่เป็นสีเข้มจะอยู่ด้านล่างเสมอค่ะ ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างเสมอ เนี่ยค่ะ วิธีที่เราต่อเนาะ เราจะเอาอันไหนเข้าก่อนทีนี้ สมมติว่าเราเอาสีเขียวเข้าใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เอาสีเขียวที่เป็นสีเข้มอยู่ด้านล่าง แล้วเราก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ฝั่งนี้ ใช่ค่ะ ก็จะหมุนไปค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จค่ะ ข้างบนเหมือนกัน ถ้าเราเอาสีเขียวข้างล่างเข้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาเข้าแบบนี้ แล้วเราก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เราจะค่อยๆหมุนทวนเข็มนาฬิกาไปนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะมาเอาสีเหลืองเข้าค่ะ ตรงสีเหลืองที่เราจะเอาเข้านะ แล้วก็จะเอาสีเข้มอยู่ด้านล่างเหมือนกันค่ะ เราใส่ด้านล่างก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลยจ้ะ อันนี้เราจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ